โอเค จากนี้ต้องปิดเซ็นเซอร์
แล้วมีแบบ เรา อันนั้นคือระบบแทงน้ำมันจะดูดน้ำจากแทงนะครับแต่ทีนี้พี่บอกว่าพี่จะต่อเป็นดูดน้ำใช่ไหม
ใช่
พอพี่จะต่อเป็นดูดน้ำจากถังเนี่ยพี่ต้องเข้าไปปิดระบบเซ็นเซอร์มันเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้แทงเราสามารถดึงแทงออกได้หรือเราไม่ต้องเติมน้ำเลยก็ได้
เซตจากตรงนี้เลยได้ไหม
นะครับเซตจากตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมเซตให้เดี๋ยวผมจะสอนพี่ทำไงเนาะแล้วแต่อันนี้คืออุณหภูมิที่เซตมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นอุณหภูมิมาตรฐานพี่ปรับตรงนี้ลง
โอเค
พอจะกิน
หัวชงเป็นไง
อุณหภูมิลดลง
ลดลง steam ก็ต้อง
ลดลง
ลดลงถ้าพี่ปรับตรงนี้ขึ้น steam ก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยเพราะมันเป็น single boiler เนาะลบ1ถ้วยกาแฟคือลบอันนี้บวก นะครับถ้าเราจะ save กดตรงนี้มันจะไปโหมดต่อไปให้พี่กดทีนึง
อันนี้คือเซฟเลยนะ
ครับอันนี้คือ save อุณหภูมิไปแล้วอันที่สองคืออะไรคือ Pre infusion พี่ตั้งได้สูงสุด30วินาที อ่ะพี่ต้องการเท่าไหร่ตั้งไหม ไม่ต้องตกใจพอมาเปิดเสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนละพี่กด manual ทีหนึ่ง กดไปกดเลย
ยาว
รอ ก่อน รอให้น้ำมันดูดเข้าเต็มสายเต็มระบบปกติแบบนี้ อันนี้คือเป็นระบบดูดน้ำเต็มที่แล้ว พี่ก็สามารถดึงแทงออกได้เลยเพราะเราปิดไปแล้วไม่ต้องใช้มันก็ไม่เตือนเซ็นเซอร์ละ อันนี้ไม่ต้องใช้แทงน้ำได้เลยนะเพราะเราปิดแล้ว แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าอุ้ย save ไว้เผื่อบางทีลืมเติมน้ำแล้วน้ำดันหมดกระทันหันจะได้แบบไปเปิดเซ็นเซอร์แล้วก็สวิตช์กลับมาใช้แทงน้ำไปก่อนน้ำยังไม่ได้กรองเลยก็เปิดไว้ได้ นะครับป้องกันไว้ แค่นั้นเองนะครับข้อเสียของดูดน้ำก็คืออะไรน้ำห้ามขาด ขาดปุ๊บอากาศบล็อกทันทีนะครับถ้าบล็อกพี่ก็ชงไม่ได้น้ำไม่ไหล ต้องรอเครื่องเย็นอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงถึงจะมาเปิดใหม่ได้แล้วมันจะหายบล็อก นะมันดูดโอกาสที่มันจะดึงผงกาแฟที่มันเป็นเศษเล็กๆอ่ะย้อนกลับมันก็ง่าย โอกาสเกิดการ channeling มันก็เยอะ
งั้นเราก็ใช้กาแฟ18กรัม
ถ้ามีตะกร้าเดิมๆก็ใช้ 18 กรัมไปก่อนถ้าพี่มีตะกร้าพิเศษเป็น triple พี่ก็ค่อยปรับเพิ่มเอาให้ผมแนะนำนะ อันนี้มาเช็คเนื้อ manual ไปก่อน ดูว่าเนื้อนี้กับกาแฟคั่วเข้ม ปริมาณกรัมเท่านี้ไหลไหมถ้าไหลไหลช้าหรือเร็ว
โอ้
เราแค่มาดู อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการจูนปั๊มนะ ไปทีละส่วน
เออ
อันนี้เป็นไงช้าไหม
กำลังดีกำลังสวยอยู่
อ๋อคือปกติจะชอบ feel นี้
ใช่
ใช่ไหม
เมื่อกี้มาลงหกไหลหก
ถ้าแบบนี้เป็นคั่วกลางสำหรับผมผมมองว่าสวยแต่ถ้าเป็นคั่วเข้มผมมองว่าช้าไป
อืม อ่า
เพราะพี่สกัดต่อเนื่องไปเรื่อยๆอุณหภูมิมันร้อนสะสม
อืม
มันก็อาจจะทำให้ช็อตกาแฟไหลช้ากว่านี้
ดูเวลา
แต่ก็จริงๆแล้วแต่คนชอบพี่ ถ้าเราไปเสิร์ฟแล้วมันอร่อย เราชอบแบบนี้เราก็เสิร์ฟได้ครับ ไม่ผิดมันเป็นสไตล์ มันเป็นวิธีการ present ร้านเรา พี่ดึงน้ำเท่าไหร่ปกติ น้ำกาแฟใช้เท่าไหร่
40ค่ะ
40
ใช้20 40
1 ต่อ 2
1 ต่อ 2
1กับ2
เห็นไหม
แล้วอย่างนี้คือ
นี่จะ 1 นาทีแล้วนะพี่
อ่า เออมันช้าไปถือว่า
1 นาทีเห็น
ใช่
ช้า
ไหมมันช้า
ค่ะอ๋อ
อย่างผมไม่คิดเยอะเลยพี่ผมก็ปรับเบอร์เลย
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ผมปรับเบอร์เลย
ได้เลยได้เลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้คิดเยอะแต่แค่ดูว่ามันจะเนียนขนาดไหน
อันนี้ตัดไปก่อนช้าเกิน ถ้าพวกผมใช้อะพวกผมจะอยู่ที่35วิพี่ กาแฟเย็น กาแฟร้อนจะอยู่ที่ประมาณ20นิดๆไม่เกิน25
เราก็อยู่ที่ตัวกาแฟอ่ะ
ดึง 1 ต่อ 1ไม่เกิน1 ต่อ 1.5 ที่ผมใช้กาแฟร้อนนะ ถ้าเย็นผมดึง60กาแฟเย็นแก้วนึงผมจะไม่ให้มันต่ำกว่า30แล้วก็ไม่เกิน40ที่ผมใช้ อย่างเงี้ย จบ39พี่ก็ตั้งไว้40วิ ก็ถือว่าอยู่ในเรทที่ดี อยากลองชิมเป็นเมนูนมเมนูโน่หรืออะไรอย่างงี้ไหม
เนี่ยเห็นว่าความเป็น
ที่สีขาวมันเลอะง่ายนิดเดียวก็เลอะแล้วพี่ต้องมีผ้ามาเช็ดแยก
ตลอด
มันจะเห็นชัดถ้าเป็นสีดำมันก็มองไม่เห็นหรอก ใส่เข้าไป
เมื่อกี้โทรหาด้วยจะถามว่าจะกระเป๋าตังค์ เออไม่ใช่โทรมา
เมื่อกี้น้ำออกมาได้ตามที่ต้องการแล้วแต่เวลาจบเท่าไหร่17วิเร็วมาก พยายามอย่าสกัดให้ต่ำกว่า20วินะพี่ มันเร็วไป ใส่18รอบนี้ต้องออกมาไม่เกินไม่ต่ำ17.9 โอ้ 18 สวยแล้วโชว์รอบที่2แล้ว
กาแฟเป๊ะ อืม
เนี่ยได้โชว์อีกแล้ว
โชว์เลย
เครื่องมันดี
ได้โชว์เครื่องเลยอะ เครื่องช่าง
เครื่องมันดีอ่ะ
ฮะเครื่องช่าง เครื่องช่างพังหรือเปล่า เอาเลย90พังไหมวันนี้
อันนี้ผมก็เพิ่มแรงกดไปด้วยปรับละเอียดขึ้นแล้วก็กดหนักขึ้นกว่าเดิมหน่อยแก้วนี้น้ำเท่าเดิมต้องมากกว่า17วิแน่นอนแต่
ลูก
จะจบเท่าไหร่เฉลี่ยพี่1 ต่อ 2ส่วนใหญ่ผมก็จะตีแม็กไป20จบ40ยังไงไหลดีขึ้นไหม
สวย
17 วิละได้17 กรัมละอันเนี้ยมีโอกาสจบสวยด้วยเห็นไหม
สม่ำเสมอด้วย
ต้องเช็ด
อ่ะพี่เหมือนเดิมพี่ได้ตามที่ต้องการแล้วพี่ก็ตัด
จ้ะได้ค่ะ
จบ25สวยมาก
25 40เห็นไหมมันจะเห็นตรงนี้40เห็นไหมกับตรงนี้25 วิอันนี้25 วิ
เป็นไงพี่ ปรับ3 ขีด
ทันปะ
3 ขีด เพิ่มมาอะไรเพิ่มมาตั้งกี่วิอะ
25 ลบ 17อ่ะ
8 วิ 8 วิ
5
balance อีก
6 7 8ใช่
8 วิ
8ใช่ใช่8
ก็เฉลี่ย3 วิ ขีดละ3 วิโดยประมาณ
เพิ่มอีกแล้ว
20
ทีนี้เราเก็บภาพกับเขา
อันนี้เสียอากาศ18
พี่ไปดูฟัง
ดูฝั่งนี้
ชิมไหม
อ๋อ
จะได้ดูในเรื่องของอุณหภูมิไปด้วย
อ๋อกล้องค่ะกล้อง ขอถ่ายรูปหน่อยสิไม่ได้ถ่ายรูป
ไปละ
ถ่ายแล้ว
ไม่ได้สนใจแล้ว
ก็ขอถ่ายหน่อย
ให้พี่ไปถ่ายก็ได้
ถ่ายไม่ได้กล้อง
เออเขามีอีกหลายแก้วเขาชงใหม่แก้วก็ได้จะถ่ายรูปอ่ะนี่พร้อมจะ test เองเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยว
เดี๋ยวแบบได้
เอาสายออกข้าง
ไม่รู้น้องอธิบายเรื่อง calibrate ปั๊มไหม รุ่นนี้ calibrate ปั๊มเนี่ย คือเครื่องถ้าพี่เคยใช้เครื่องชงมาก่อน พวกปั๊มเนี่ยมันจะถูกล็อกมาจากโรงงาน 9 บาร์ 10 บาร์ไปเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ยเรา
ก็ได้ เข้าประตูเลย อันนี้เข้าไหมหรือผมจะลง เข้าแล้ว
เดี๋ยวก็มีคันที่สามมาจอดแล้วค่ะที่จอดถ่ายก็มีที่ของถ่ายรูป
เกกลับแล้วครับเข้ามาแล้วเหรอ บ่าย 3นี่คือเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ